ชาวบ้านชายแดนสระแก้วถือแผนอพยพตั้งใจรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน ชาวบ้านหนองหญ้าแก้วพร้อมแผนอพยพเพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉินผู้ว่าการเตรียมความพร้อมล่วงหน้าเป็นสิ่งที่สำคัญ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม หกสิบแปด พลตรีธรรมนูญกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอ.ร.มน.ประกาศว่าพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประภัสเสนาธิการทหารบกในฐานะเลขาธิการกอ.ร.มน.ได้เน้นการนำนโยบายที่ได้รับมอบจากพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกผู้บัญชาการทหารบก พบทบในฐานะรองผอ.รม.การปฐมนิเทศผู้บริหารกอ.ร.ม.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติในพื้นที่กรมจังหวัดชายแดนเตรียมพร้อมการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยงานปกครองในท้องถิ่น ในวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วลงพื้นที่ออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วพร้อมประชุมร่วมกับผู้นำชุมชนเพื่อเตรียมซ้อมแผนอพยพประชาชนรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การซักซ้อมครั้งนี้ให้ความสำคัญกับกลุ่มเปราะบางเช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและเด็กเล็กให้ได้รับการอพยพเป็นลำดับแรกพร้อมกำหนดเส้นทางและจุดรวมพลชัดเจนจัดตั้งโรงพยาบาลสนามรองรับเหตุฉุกเฉินตรวจสอบอุปกรณ์และความพร้อมอย่างรอบด้านมุ่งเน้นความปลอดภัยของประชาชนเป็นลำดับแรก ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้วล้อมภาพว่าไม่มีใครบอกได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อใดแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือการเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้ากอ.ร.ม.ขอแสดงความยืนหยัดเคียงข้างประชาชนพร้อมบูรณาการหน่วยงานความมั่นคงที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มกำลังและส่งกำลังใจให้ประชาชนในพื้นที่เพื่อให้ทุกคนมั่นในความปลอดภัยและความพร้อมรับมือเมื่อเกิดสถานการณ์ไม่ปกติ การฝึกซักซ้อมแผนอพยพครั้งนี้เป็นการจำลองสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนอำเภอโคกสูงซึ่งนำไปสู่การอพยพประชาชนจากสี่อำเภอไปยังศูนย์พักพิงจังหวัดสระแก้วโดยมีหน่วยงานภาครัฐและท้องถิ่นร่วมควบคุมการเคลื่อนย้ายและดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด สำหรับความเคลื่อนไหวในสถานการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วตะโคกสูงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วพบว่าในช่วงเช้าผู้นำชุมชนก็ได้ซักซ้อมแผนอพยพตามประกาศของจังหวัดสระแก้ว โดยได้นำตัวแทนผู้นำชุมชนชาวบ้านจำนวนห้าคนร่วมการซักซ้อมนำโดยนางสมพรเพชรจิตผู้ใหญ่บ้านหนองหญ้าแก้วมาร่วมซักซ้อมแผนอพยพเสมือนจริง